เอริก เทนฮาก กุนซือของแมนยูออกมาชี้แจงว่าเหตุที่ทีมทำผลงานได้ย่ำแย่ เนื่องจากทีมมีนักเตะบาดเจ็บเยอะ เชื่อว่าจะกลับมาได้ในอนาคต สื่อดังได้ติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผลการแข่งขันปรากฏว่าทัพขุนค้อนสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะทัพปีศาจแดงแบบไร้ข้อกังขาไปด้วยสกอร์2-0 พร้อมพาพวกเขาขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 7 ของตารางในทันที หลังจบการแข่งขัน เอริก เทนฮาก ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจนถึงนาทีที่ 72 เราเป็นฝ่ายครองเกมโดยสิ้นเชิง ทั้งช่วงที่มีบอลและไม่มีบอล เราสมควรออกนำแต่ทำสกอร์ไม่ได้ กานาโชกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดี และเขากำลังมีความมั่นใจ เกมนี้เขามีจังหวะดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตู ซึ่งเขาควรจะฉวยโอกาสไว้ได้ แต่น่าเสียดายที่มันไม่เกิดขึ้น เราพยายามตลอดทั้งเกมแล้ว เวสต์แฮมก็ไม่มีโอกาสมากนัก แต่พวกเขาทำประตูไม่ได้ และจากนั้นก็ป้องกันในกรอบอย่างแข็งแกร่ง จนเราสร้างโอกาสได้ลำบาก เวลานี้เราไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แต่เราได้เห็นแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน ว่าเราสามารถสู้กับทีมระดับท็อปของลีกได้อย่างแน่นอน ถึงจะยิงประตูไม่ได้แต่เราเล่นเกมรับดีมาก และมีโอกาสที่ดีที่สุดของเกมนัดนั้น เราต้องใช้เกมสัปดาห์ก่อนเป็นมาตรฐาน และรักษาฟอร์มแบบนั้นไว้เมื่อไปเยือนในทุกสนาม